เห็นนุ้ยทำงานแล้วเหนื่อยแทน สู้ๆนะ เดี๋ยวพี่มารับกลับบ้านครับ โอแอฟริกา เดินทางคนเดียว โอแอฟริกา คนโคตรเยอะเลย ที่ไหนก็ไม่รู้ นี่ก็แท็กซี่แนว
ฉันเฝ้ามองเธอทุกวัน ฉันอยู่ตรงนี้
ฮ่า
คอยติดตามเธอเรื่อยไป
มีความสุขนะครับที่ได้อยู่ใกล้ๆนุ้ยนะ Happy Valentine's Day ครับ มีของสามอย่างจะมอบให้นะ เหมียวมีการ์ด มีช็อกโกแลต แล้วก็มีจุดจุดจุดให้แต่อันนี้ไม่บอก เดี๋ยวให้เองนะครับ รักนุ้ยนะนี่ดูของก่อนไหมที่พี่เตรียมไว้นะ วันวาเลนไทน์ เดี๋ยวดูสีหน้านุ้ยตอนได้รับดีกว่า
ฟ้าส่งเธอให้มา เพื่อชุบชีวิตฉันก่อเกิดเป็นหนทางให้ค้นหา ฟ้าส่งเธอให้มา แต่ไม่เคยให้ฉันและเธอได้ใกล้กันห่างกันเท่าฟ้า
ยี่วันนี้วันที่อะไรวะเสาร์ที่ยี่สิบหกครับเพื่อนผมชื่อ
เหลืออีกห้านาทีนะคะ
เป้จะ ขอแฟนแต่งงานที่ร้านนี้ ชื่อร้าน Launderette เป้เขาตั้งใจกับ การขอแต่งงานครั้งนี้มากเขา อยากให้TVmunkทำให้นะครับ เราก็หวังว่าการ ขอ แต่งงานครั้งนี้ของเป้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ดี ให้กำลังใจเป้ด้วยนะครับ
นี่จองไว้ตรงนี้บอกคิดเอาไว้ ตรงนี้จะมีมาขอแฟนแต่งงานนะครับ อ้าว อ้าวเหรอ
อ๋อพี่พี่นัดไว้ใช่ไหมคะ
ใช่เหรอ ใช่ใช่ใช่
นะครับ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะนี้เหรอ
โทษโทษนะพี่เกิดเสียงเสียงดังบอกนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ตามสบาย
แล้วนี่ นี่นี่มาสงขลาเลย โดนสงขลา
เอาเฮ้ยออฟ ตอนนี้ใช่ไหมครับ
มาบอกพี่พี่ขอตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบ้าน
ไหนอะ
ซ้อมซ้อม อะไรอะไร
ใน เอ็ม วี อ่ะ
อะไรเฮ้ย
ที่ save ไว้ในโทรศัพท์
ไอ้เหี้ย
ใน เอ็ม วี อ่ะ
เอ็ม วี อ๋อเออ
นี่พี่ก็มี
เดี๋ยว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  ไม่รู้นะนี่แล้วแต่น้องนะน้องน้องใช้เพลงก็ได้แหละแต่ว่า
ครับครับครับพี่ ได้ได้
ถ้าสมมติว่าแฟนน้องเคยได้ยินแล้วเนี่ยมันไม่เซอร์ไพรส์ไงถ้าเป็นพี่พี่จะบอกว่า เป็นเขาคนเดียวนะที่พี่ตื่นมาทุกเช้าพี่อยากเห็นหน้าเขา
เฮ้ย
จดดิมึงจด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่แต่นี้มันของพี่จะไปใช้ได้ยังไงคบกันมานานยังครับ
หกปีแล้วพี่
หกปีเฮ้ยหกปีไม่มีประโยคอะไรมั้งดิ
ไม่มีเลยไม่ไม่มีเลยจริงๆพี่ผมแบบ
เหรอ
มันตื่นเต้นพี่
จะออก
โอเคโอเคแค่ไหนนี่แหละ
อ่าประมาณ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
เอาแค่นี้เป็นหลักแล้วก็ขยายความ
โอเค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 
โอเคโอเคโอเค
เอาจากใจเลยละกัน
โอเคนะ
โอเคโอเคโอเค
แหวนแหวนแหวน
มือเย็นไปด้วย
อ๋อ
เอาดิเอาดิ
ได้
ไหนเหรอไหนซิ
อะไรอ่ะเหลือเหลืออะไรไหมครับ
มือเย็นไปกับเขาด้วย
แล้วเราไปเกี่ยวอะไรกับเขาอะ
พี่ชื่ออะไรพี่
เต้ครับ
พี่เป้ผมผมขอบคุณขอบคุณมากเลยพี่จริงจริง
มีสามวง
อุ้ย
วงวงไหนก็ได้
พี่พี่เลือกพี่เลือกให้หน่อยเลยกัน
เลือกให้เลือกให้
ขอบคุณขอบคุณมากจริงพี่
แหวนเพชรใช่ไหม
พี่ขอบคุณนะขอบคุณมากครับครับ
โชคดีเนี่ยโชคดีเนี่ย
สรุปคือสรุปคือจะเอามาให้หรือเปล่าให้น้องไปยืมก่อนเหรอ
เออไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้
เฮ้ยพี่ขอบคุณมากนะพี่
ครับเฮ้ยเฮ้ย
ได้ยินอะไรเหรอ
อยู่ในห้องน้ำ
เอาเป็นไรอ่ะ
ไม่ได้อ่ะไม่ได้ยินหรอ
พอดีกรมันเสียครับ
เช้าอ่ะ คนแรกที่เราอยากตื่นมาเห็นหน้าก็คือออก
โอ้ย
เราเคยคุยเรื่องปลูกบ้าน เราจะอยู่ด้วยกัน ใกล้จะเป็นจริงแล้ว
ร้องไห้ได้นะร้องไห้ได้เลยออฟ
วันนี้อยากจะบอกออฟว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราต้องอยู่ข้างกันด้วย รักออฟที่สุดเลยนะ
เดี๋ยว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 ค่ะ เดี๋ยวจะ
ฮะ อะไร
มาคิวมาก่อนไหม
นี่คือว่า
เมื่อกี้มันอยู่ในโคแล้วมันเหนียวอ่ะ
มันอยู่ในโค้งไงเหนียวใช่ไม่ได้ขอใครจริงๆเว้ย
จริงนะรู้สึกว่ามันไม่ใช่
ไม่เดี๋ยวเราลองใส่อีกทีนะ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 
ยังไงมันก็ไม่ใช่เต้แค่นี้เต้ไม่รู้ใช่ป่ะ ของมันก็ไม่ใช่ไซส์มันก็ไม่ใช่อะเต้รู้อะไรเกี่ยวกับออฟบ้างเนี่ย นอกจากชื่อกับนามสกุลอะ ของใคร
ของออฟไง
เตรียมให้ออฟว่างั้น
เออ
จริงอะ หันมามองหน้าดิวะจริงเหรอเต้
เฮ้ยเต้เต้ เต้เต้ซื้อแหวนมาแล้วเว้ยแล้วแล้วเต้ก็ขอให้น้องเอาใส่ไว้ในจานแล้วแบบ มันมันหายหายได้ไง
ก็ไปขอเขา
ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็อยาก
เฮ้ยเต้มันตั้งใจเว้ย
เขาอยากแต่งงานกับออฟอ่ะ
ก็รู้แล้วไงอะ ของตัวเองหรือเปล่าก็ไม่ใช่
ก็ยืมมาก่อนเดี๋ยวก็
ของนี้มันยืมกันได้ด้วยเหรอแล้วพี่เอามาไหมคะ
เอาเฮ้ยออฟออฟออฟ
ออฟ
โทษนะพี่แต่พี่เอามาทำไม
ออฟ เฮ้ยออฟออฟออฟ
ออฟ
กลับไปนั่งก่อนดีกว่าไหม
ออฟไม่เอา ออฟใจเย็นดิ
ก็ของเขาไม่ใช่เหรอ แหวนพี่อ่ะพี่เอามาทำไมคะให้คนอื่นเขาง่ายๆอย่างนี้เหรอ
ก็เห็นน้องก็นี่ไงพี่
พี่เอามาทำไมแหวนอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเว้ย
จริงๆพี่ ก็เป็นวันพิเศษของพี่เหมือนกัน พี่กับ แฟนพี่ครบรอบหนึ่งปีจริงๆพี่ แบบ อืม
ทำไมพี่ไม่บอกอะคะ
จริงเหรอพี่
แหวนของเขานี่คะ ขอเขาสิพี่
เราช่วยกัน แต่พี่รู้ ครบรอบหนึ่งปีไงพี่บอกไง ถ้าอยากจะมีอะไรขอกับพี่นี่ ทุกอย่างช่วยได้ทั้งหมดเลย อย่างที่อย่างที่อย่างที่แบบนี้บอกนี่ไง พี่ตื่นมาแล้ว ของน้องต้องมี แบบนี้มีบ้าน แต่เดี๋ยวนี้ไม่หาอะไรนี้ บ้านก็ใหญ่นะห้องก็กว้าง อีกครึ่งหนึ่งของนี่เลย ไปอยู่กับเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เป็นคนเดียวนะ แต่นี้ไม่เคยขออะไรนี่เลยใช่ไหม
พบกับพี่สิงโตครับผม
สิงโตนำโชคครับ
ยินดีด้วยนะครับกับคุณนุ้ยแล้วก็คุณเป้นะครับที่จะ เคาะระฆังเรือนหอใช่ไหมฮะในเร็ววันนี้นะครับก็ได้ขานะฮะขอให้ อยู่เป็นหนามยอดทองตะบองยอดเพชร ขอให้รักกันไปนานๆเลยนะครับก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ทั้งสองคนนะครับได้มา แต่งงานกันนะครับครับแล้วก็เพลงที่ผมจะเล่นนี้ครับเป็นเพลงที่ ทั้งสองคนชอบมากคุณเป้แล้วก็คุณนุ้ยชอบนะครับก็ขอบคุณมากๆเดี๋ยววันนี้จะเล่นให้ฟังด้วยนะครับ
ในวันที่เธอนั้นท้อใจหมด วุ่นวายสับสนกับร้อยปัญหา ฉันรู้ว่าเธอคงเหนื่อยและล้าสักวันต้องเจอทางออกอย่าได้รอให้เธอแค่คอยเดินระวังที่เธอจะลับตาจาก ยังคงส่องแสงวันใหม่ในยามเช้า พรุ่งนี้ยังมีเริ่มใหม่อีกคราวจงมั่นใจจะอย่างไรเธอยังมีฉันอยู่ว่า จงมั่นใจจะอย่างไรเธอยังมีฉันอยู่
ขอให้คุณเป้แล้วก็คุณนุ้ยนะครับ มีกันและกันไปนานๆนะครับผม
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันคงเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีเขา นะแล้วก็ขอบคุณ TVmunk ที่ช่วย ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมา คิดอยู่นานว่าจะทำยังไง ให้เซอร์ไพรส์ ก็เลยแบบนี้แหละ คิดว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ อยากให้นี้มีความสุขนะ
รู้ไม่เคยโดนใครขอแต่งงาน ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ วันนี้เป็นวัน ครบรอบที่เราคบกัน จะไม่มีวันลืมเลย ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ยาวเลยนะ